ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1ตอนที่39และเปิดเรื่องมาตอนนี้ซูอันก็ไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยว่าทำไมอาจารย์ต้องการที่จะพบเจอเขาเพียงลำพังแบบนี้ในระหว่างที่ซูอันได้เข้าไปสถานที่ด้านในอาจารย์ก็ได้กล่าวเจ้าในหรือซูอันโดยที่นามของหญิงสาวคนนี้ก็คือเหมยหลัวชูหลังจากที่ซูอันได้เห็นใบหน้าของนางก็ตกใจในความงดงามของนางเป็นอย่างมากสมแล้วที่เป็นสาวงามที่ยอดเยี่ยมที่สุดในอันดับที่4แม่นางเหมยหลัวก็ได้กล่าวข้าได้ยินมาว่าที่จัตุรัสของมหาวิทยาลัยตู้ของเจ้าได้ก่อเรื่องเอาไว้ไม่น้อยเมื่อซูอันได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาก็ตัดสินใจที่คุกเข่าและกล่าวขอโทษต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นซูอันยังคงกล่าวถามออกไปว่าลูกแก้วการทดสอบนั้นมันแพงมากมายหรือไม่ตู้ของข้าไม่ปรากฏปัญญาที่จะชดใช้ในเรื่องนี้แม่นางเหมยหลัวก็ได้กล่าวว่าเจ้าไม่ต้องชดใช้แต่อย่างใดแต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะซ่อนศักยภาพของตนเองเอาไว้และตู้ของข้าได้รับคำสั่งว่าจงดูแลเจ้าเอาไว้นางก็ได้กล่าวซูอันจงยื่นนิ้วออกมาเดี๋ยวนี้และนางก็ตัดสินใจที่เอาโลหิตของซูอันไปตรวจสอบผลลัพธ์ของเขาในตอนนี้ด้วยตนเองเมื่อผลลัพธ์ได้ปรากฏออกมาก็ทำให้นางรู้สึกตกใจยิ่งนักก็เนื่องจากว่าระดับของซูอันในตอนนี้ก็คือระดับสูงสุดในตำนานแม่นางเหมยหลัวก็ทำการกำชับกับซูอันอย่างรวดเร็วว่าเจ้าอย่าเอาเรื่องราวในครั้งนี้ไปบอกผู้ใดโดยเด็ดขาดเพราะเนื่องจากว่ามันอาจจะสามารถทำให้เจ้าตกอยู่ในอันตรายถึงแก่ความตายได้เลยในตอนนี้เจ้าจงรับนี่ไปซะนี่ก็คือทรัพยากรในการบ่มเพาะพลังโดยที่ทรัพยากรพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรในการชำระล้างร่างกายและก็ศิลาในการดูดซับพลังในระหว่างที่ซูอันได้รับศิลาพลังมานั้นเขาก็กลับกล่าวในใจของตนเองดูเหมือนว่าสิ่งนี้หมอจีเป็นคนที่เคยให้เขามาไม่ใช่หรือแต่ก็น่าเสียดายยิ่งนักที่มันยังคงน้อยเกินไปหลังจากนั้นต่อมาเมื่อซูอันได้เข้าไปยังห้องเรียนอาจารย์ก็ได้กล่าวแนะนำตัวของซูอันให้กับเหล่าผู้คนมากมายได้รับรู้มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เหวยซัวก็ได้กล่าวให้ซูอันจงไปนั่งข้างๆต่อนนี้เหล่าหญิงสาวมากมายที่อยู่ภายในห้องในตอนนี้ก็ต่างกล่าวชื่นชมในตัวของซูอันไม่น้อยว่าหน้าตาของเขาช่างหล่อเหลาแต่ทว่าหน้าตาของเขาก็ดูเหมือนจะเจ้าชู้เช่นเดียวกันส่วนชายหนุ่มมากมายที่อยู่ภายในห้องในตอนนี้พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่กล่าวบ่นต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าทำไมนักเรียนใหม่ถึงไม่เป็นหญิงสาวงามบ้างนะในระหว่างที่ซูอันกำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปนั่งลงในพื้นที่ของเขาในตอนนั้นจู่ๆเขาก็กลับได้รับแต้มความโกรธมาอย่างมากมายยิ่งนักยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1ตอนที่40และเปิดเรื่องมาตอนนี้เหวยซัวได้กล่าวกับซูอันออกไปว่าอาจารย์เหมยคงจะงดงามมากเลยนะตัวของข้าอิจฉาเจ้ายิ่งนักซูอันโดยที่ตัวของข้านั้นก็ต้องการที่ถูกอาจารย์เหมยเรียกพบส่วนตัวเช่นเดียวกันในระหว่างที่ซูอันกำลังจะหลับในตอนนั้นอาจารย์ก็ได้ปาชอล์กเข้าหาซูอันอย่างรวดเร็วมันก็ทำให้ซูอันในตอนนี้ก็ต้องการที่เรียนรู้เอาความรู้สักหน่อยเขาก็พยายามที่แหกตาของตัวเอง แต่ทว่าซูอันก็ไม่สามารถที่จะทนความง่วงของตนเองได้เลยอาจารย์ก็ได้กล่าวสั่งการให้ซูอันจงไปยืนหลังห้องเดี๋ยวนี้แต่ทว่าแม้จะยืนอยู่หลังห้องแต่ซูอันก็หลับกลางอากาศเช่นเดียวกันหลังจากนั้นต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานก็ได้เวลาที่เรียนวิชาต่อไปแล้วโดยที่วิชาต่อไปก็คือวิชากฎหมายโดยที่อาจารย์ผู้สอนเป็นผู้บังคับบัญชาของนายอำเภอในขณะที่ซูอันที่เรียนอยู่นั้นเขากลับไม่เข้าใจมันเลยแม้แต่น้อยเขาก็ตัดสินใจที่นอนต่อในทันทีแต่ทว่าเหวยซัวก็ได้กล่าวห้ามเอาไว้เหวยซัวได้กล่าวไปว่าอาจารย์ผู้นี้เกลียดชังยิ่งนักคนที่นอนในคาบเรียนที่สุดและบทลงโทษก็คือการถูกตีอย่างรุนแรงซูอันก็กลับไม่เชื่อเรื่องนี้ซูอันก็กลับไม่เชื่อเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อยและกลับคิดว่าการตีของเขาคงไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น แต่เมื่ออาจารย์ได้รับรู้ว่าพวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่อาจารย์ก็ได้ปาช็อกเข้าหาซูอันอีกครั้งแต่การปาช็อกในครั้งนี้ซูอันก็สามารถที่จะกันมันเอาไว้ได้โดยการใช้เวยซัวมากำบังแทนตัวของเขาเอาไว้แต่ก็ไม่คาดคิดด้วยการปาช็อกเพียงเท่านั้นก็ทำให้เวยซัวผู้นี้ได้หมดสติลงไปในทีเดียวอาจารย์ก็ได้กล่าวไปว่าเจ้าคนคนนั้นจงตอบคำถามข้าเดี๋ยวนี้ในขณะที่ข้าเป็นอาจารย์และกล่าวถามผู้คนในห้องเรียนก็กลับไม่ปรากฏผู้ใดที่เข้าใจมันเลยแต่ก็ไม่คาดคิดว่าซูอันสามารถตอบคำถามได้อย่างง่ายดายยิ่งนักมันก็ทำให้อาจารย์ตนนี้รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากกับเรื่องนี้หลังจากนั้นต่อมาเมื่อการสอนการเรียนได้จบลงไปแล้วดูเหมือนว่าซูอันในตอนนี้ก็ปรากฏหินพลังอยู่มากมายยิ่งนักแม้ว่าในตอนนี้เขาจะปรากฏอยู่มากมายแต่ว่ามันก็ยังคงไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของหมอจีนในตอนนี้ในระหว่างนั้นเวยซัวก็เดินผ่านเข้ามาและพบเห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นและกล่าวให้ซูอันจงเก็บหินพลังพวกนี้เอาไว้ให้ดีเพราะนั่นถือว่าไอ้เจ้าอ้วนคนนั้นมันมักจะแย่งหินพลังจากเด็กใหม่อยู่เสมอและตัวของข้าก็เพิ่งถูกแย่งไปเมื่อครู่นี้และแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหนยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1